ขะขะขะเขาชนะ แถมยังสังหารระดับสายเลือดราชาเผ่าหมาป่า ซูฟัง เจ้าทำได้ดีมาก เด็กสารเลว เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต ข้าได้เลือดหวังปินแล้ว อะไรกันเด็กตัวแค่นี้ เจ้ายังรังแกได้ลงหรือ เสี่ยวเจิน เจ้าคิดว่าในเมืองเฮ่อเฉิงแห่งนี้ไร้คนมีความสามารถเช่นนั้นหรือ จือชา หากเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ ข้าจะยอมให้เจ้าเอาชีวิตเด็กคนนั้นไป เสี่ยวเจิน ข้าขอแนะนำให้เจ้าถอยทัพกลับไปและทิ้งเด็กคนนี้ไว้ให้ข้าจัดการ แล้วถ้าข้าบอกว่าไม่ล่ะ เจ้าคิดจะปกป้องเด็กคนนั้นจริงหรือ ใช่ เสี่ยวเจิน เจ้าอย่าเพิ่งดีใจไปล่ะ เผ่าหมาป่าจะต้องได้สมบัติทั้งสามชิ้นของเมืองเฮ่อเฉิง ปากดี ขนาดสายเลือดราชาเผ่าหมาป่ายังถูกคนของข้าสังหารได้ นับประสาอะไรกับพวกเจ้าแค่นี้ แน่ใจหรือ ข้าว่าตอนนี้เจ้าคงไม่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับข้าได้หรอก ถ้าเจ้าคิดเช่นนั้นก็เข้ามา เฮ้อ ครั้งนี้ฝากไว้ก่อนเถอะ พวกเราถอย ในที่สุดก็ได้พักสักที ซูฟัง อีอีหลิน เจ้ามาได้อย่างไร ซูฟัง เจ้าเป็นอะไรไป ข้าไม่เป็นไร แค่ตอนนี้รู้สึกเหมือนร่างกายของข้ากลวงไปหมด ไม่มีอะไรเลย ท้องว่าง หิวสุดๆ ท่านพ่อ ไว้คุยกันนะ ข้าจะพาซูเฟิงไปพักก่อน พวกเราชนะ ใช่แล้ว เราชนะ เราสังหารระดับสายเลือดราชาเผ่าหมาป่าที่อยู่ระดับสวรรค์ชั้นที่เก้าได้ นี่เจ้าเด็กคนนี้ไงที่เอาชนะได้ เขาเป็นคนที่เอาชนะเผ่าหมาป่าได้ ชนะ พวกเราชนะแล้ว ผู้อาวุโส เราต้องรอให้ทั้งสองกองทัพทำสงครามกันอีกหรือไม่ ใช่แล้ว เราจำเป็นจะต้องทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในสนามรบ มีเพียงการเสียชีวิตในสนามรบจำนวนมากเท่านั้น จึงจะทำให้มีพลังวิญญาณมากพอ และหากมีพลังวิญญาณเพียงพอ สถานที่นั้นก็จะปรากฏทางเข้าออกมา ถ้าเป็นเช่นนี้จะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กัน ซูฟัง อี้หลิน จะเจ้า ตอนนี้ข้าได้เป็นผู้บังคับบัญชากองพันแล้ว แล้วนี่เจ้าดีขึ้นหรือยัง ข้าก็ดีขึ้นแล้ว นายท่านคงกลัวว่าเจ้าจะได้รับบาดเจ็บ เลยให้เจ้าควบคุมทัพหลังสินะ อะไร ท่านพ่อเห็นข้ามีความสามารถหรอก เลยให้ข้าคุมทัพ มีสงคราม เร็วเข้า อี้หลิน ข้าต้องไปก่อน เจ้าต้องระวังตัวด้วยในตอนที่ข้าไม่อยู่ เจ้าก็ระวังตัวด้วย ลุย ลุยเลย สายฟ้าฟาด เด็กคนนั้น ลุยเดียวกลางสนามรบเลยหรือ บ้าดีเดือดโดยแท้ เจ้ารีบพากองทัพไปช่วยซูเฟิง ขอรับ เดเดี๋ยวก่อน ข้าว่าไม่จำเป็นแล้วละเฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลย ซูเฟิง ทางเข้าอยู่ตรงนั้น ถึงแล้วหรือ ใช่แล้ว ที่นี่แหละ เลือดที่ข้าได้มาหมดแล้ว แขนข้าหายไปแล้ว เท้าข้าก็กำลังจะหายไป ไม่ต้องตกใจ นี่คือกำแพงมายา หากผ่านกำแพงนี้เข้าไป ร่างกายของเจ้าก็จะกลับมาเป็นเช่นเดิม รีบเดินเข้าไปเร็ว สูเฟิง รีบใช้พลังออร่าปกป้องร่างกาย เรากำลังจะผ่านกำแพงมายาแล้ว ขอรับ ผู้อาวุโส มีใครรู้จักสถานที่นี้อีกหรือไม่ ก็พอมีอยู่บ้าง แต่คงจะไม่มากนัก แต่คนที่คุ้นเคยกับสถานที่นี้จริงๆ ก็คงจะมีเพียงข้าเท่านั้น ไม่ต้องกังวลที่นี่ยังไม่มีใครเคยค้นพบวัตถุสายฟ้าลึกลับที่เจ้ากำลังตามหา ผู้อาวุโส รีบนำทางเถอะ ได้เลย สระน้ำแห่งนี้ได้รับความร้อนจากลาวาใต้ดิน เจ้าสามารถลงไปแช่น้ำในนี้ได้ ไม่มีเวลาแล้ว ยังจะให้ข้ามาแช่น้ำร้อนอีก สายฟ้าลึกลับอยู่ที่ไหน ผู้ที่แข็งแกร่งหลายคนรู้จักที่นี่และพาลูกศิษย์มาแช่ เจ้าจะลงไปหรือไม่ ลงลง ข้าลงแน่นอน ว้าว นี่ไม่ใช่น้ำพุร้อนธรรมดาแน่ ออร่าใต้ดิน และอุณหภูมิสูง มีผลทำให้ร่างกายอบอุ่น เจ้าสามารถฝึกฝนได้หลายเดือนภายในหนึ่งวัน และเจ้าสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เมื่อเจ้านอนหลับ มันจะยอดเยี่ยมเกินไปแล้ว แล้วถ้าข้าลงไปข้างล่างมันจะเป็นอย่างไร จริงด้วยที่ก้นสระดีกว่าจริงๆ เกิดอะไรขึ้นกับขาตั้งโบราณ ทำไมมันถึงดูดซึมออร่าได้ด้วยตัวมันเอง ข้าคงต้องจับตาดูมันสักหน่อยแล้ว เข้าสู่ระดับสวรรค์ชั้นที่เจ็ดของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ บบ้าบอข้อหอยพอก นี่มันจะบ้าเกินไปแล้ว ข้าจะต้องรีบกลับเข้าไปในแหวน ผู้อาวุโสท่านเป็นอะไรไป ถ้าไม่ใช่เพราะการตอบสนองอย่างรวดเร็วของข้า ข้าจะต้องรีบอธิบาย นี่ข้าคงคิดผิดมาตลอด นี่คือสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อาณาจักรเฉาหยวนฝันถึง และสามารถกลืนกินวิญญาณได้ เก็บมันและรีบขึ้นไปก่อนไว้ค่อยคุยกัน ขอรับ แค่ได้เล่นน้ำที่นี่ แค่ข้าได้คิดเกี่ยวกับมัน ก็สุดยอดไปเลย นะนะนะนี่นี่คือ เป็นเจ้าเองหรือ